สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะก็เจอกันในคาบวิชาสุขศึกษา นะครับในนักเรียนยังจำได้ไหมว่าคาบก่อนนักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไปนะครับ นะเราก็ได้เรียนเรื่อง นะครับระบบย่อยอาหารนะว่าในระบบย่อยอาหารเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้าง มีกระบวนการ ทำงานอย่างไรนะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ ส่วนในคาบนี้เนี่ยนะครับ เราจะเรียนเรื่องระบบ ขับถ่ายนะ ว่ามันมีระบบขับถ่ายอะไรบ้าง นะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรียนเนื้อหานะเดี๋ยวครูไทยให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ได้ฝึกสมาธิก่อนเรียนกันนิดนึงก่อน ฝึกสมาธิโดยการนับ นะครับครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะนักเรียนก็ ทำตามได้เลยนะครับ ไปดูกันครับ
เริ่มกันเลยนะคะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา
นักเรียนทำตามเลยนะครับ
ขั้นตอนที่ 1ใช้นิ้วชี้กดลงที่นิ้วโป้งสองครั้ง โดยออกแรงกดเล็กน้อยเพื่อนวดเส้นประสาทบริเวณปลายนิ้วซึ่งส่งผลต่อสมอง ขั้นตอนที่2เปลี่ยนเป็นใช้นิ้วกลางกดที่นิ้วโป้งหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่3ใช้นิ้วนางกดที่ปลายนิ้วโป้ง3ครั้ง และขั้นตอนที่4ใช้นิ้วก้อยกดที่ปลายนิ้วโป้ง4ครั้ง หลังจากนั้นทำย้อนกลับไป จากนิ้วนาง นิ้วกลาง จนกระทั่งถึงนิ้วชี้ ถือเป็นการครบรอบการบริหารสมองหนึ่งรอบ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ขั้นตอนที่1ใช้นิ้วชี้กดลงที่นิ้วโป้งสองครั้ง โดยออกแรงกดเล็กน้อยเพื่อนวดเส้นประสาทบริเวณปลายนิ้วซึ่งส่งผลต่อสมอง ขั้นตอนที่2เปลี่ยนเป็นใช้นิ้วกลางกดที่นิ้วโป้งหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่3ใช้นิ้วนางกดที่ปลายนิ้วโป้ง3ครั้ง และขั้นตอนที่4ใช้นิ้วก้อยกดที่ปลายนิ้วโป้ง4ครั้ง หลังจากนั้นทำย้อนกลับไป จากนิ้วนาง นิ้วกลาง จนกระทั่งถึงนิ้วชี้ ถือเป็นการครบรอบการบริหารสมองหนึ่งรอบ นักศึกษาควรบริหารสมองด้วยการนับนิ้วข้างต้นครั้งละ20รอบนะคะเพื่อลดอาการความจำสั้น
นักเรียนก็ได้ฝึกสมาธิกันไปแล้วนะครับ นักเรียนสามารถนำไปฝึกได้บ่อยๆนะครับ มันจะทำให้นักเรียนเนี่ย มีความจำที่ดีขึ้นแล้วก็มีสมาธิ นะครับในการ เรียนมากขึ้นนะฮะก็หวังว่านักเรียนคงจะมีสมาธิแล้วนะครับ ถ้านักเรียนมีสมาธิแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เข้าสู่เนื้อหาได้เลยครับ เรื่องระบบขับถ่ายนะความสำคัญของระบบขับถ่ายนะครับ ก็คือ ได้ขับของเสียออกจาก ร่างกาย นะครับ นะ ได้ขับของเสียออกจากร่างกายนะหน้าที่นะครับของระบบขับถ่ายก็คือขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย3รูปแบบ นะฮะก็คือขับถ่ายของเสียในรูปแบบ อันแรกเลยนะครับขับถ่ายของเสียในรูปแบบของแข็งนะครับของแข็งก็คือขับถ่ายออกมาในรูปแบบอุจจาระ นะฮะ อย่างที่สองครับขับถ่ายออกมาในรูปแบบของเหลวนะฮะของเหลวก็คือ ขับถ่ายออกมาในรูปแบบของเหงื่อ ของน้ำปัสสาวะนะฮะและสุดท้ายอันที่3ก็คือการขับ ถ่ายในรูปของแก๊สก็คือ ขับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับออกมาทาง ลมหายใจ นะฮะ นี่คือ ระบบขับถ่ายนะฮะ3รูปแบบแต่วันนี้เนี่ยครูไทยจะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียน1รูปแบบก็คือการขับถ่าย แบบของแข็งก็คือขับถ่ายแบบอุจจาระ นะฮะ การขับถ่ายแบบอุจจาระ นะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยนะครับ อวัยวะที่อยู่ในระบบขับถ่ายอุจจาระเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะ ลำไส้ใหญ่นะครับ นะลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนัก นะครับมี2อย่างมีลำไส้ใหญ่แล้วก็มีทวารหนักนะฮะลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะทำหน้าที่ ดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่นะฮะนะส่วนทวารหนักเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางระบายของ อุจจาระนั่นเอง นะครับเป็นทางระบายของอุจจาระนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดู นะครับกระบวนการทำงานกัน ของระบบ ขับถ่ายอุจจาระกันเลยครับว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนที่จะ เข้าสู่กระบวนการทำงานของระบบขับถ่ายเดี๋ยวเรามารู้ จากกับลำไส้ใหญ่ก่อนนะครับ ลูกศรชี้ด้านบนนะครับเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนกลางนะครับ นะ ถัดลงมาจะเป็นผนังลำไส้นะฮะ นะครับแล้วก็ถัดลงมาทางซ้ายมือนะครับจะเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนขวา นะฮะแล้วก็ถัดลงมาอีกก็คือลำไส้เล็กส่วนปลายนะฮะ แล้วก็ดูที่ลูกศรนะครับแล้วก็ถัดมาอีกก็คือลำไส้ใหญ่ส่วนซ้าย นะฮะ แล้วก็ถัดมาอีกก็คือไส้ติ่งที่มันเป็นเส้นนิดๆนั้นนะฮะ นะครับแล้วก็ถัดลงมาคือลิ้นกันกลับ นะครับแล้วก็ส่วนอันล่างก็คือลำไส้ใหญ่ส่วนตรงนะครับ ถัดจากลำไส้ใหญ่ส่วนตรงนะครับก็คืออุจจาระ นะฮะแล้วก็ทวารหนัก นะครับนักเรียนก็รู้แล้วนะครับว่าอวัยวะที่สำคัญที่อยู่ในระบบขับถ่ายอุจจาระเนี่ยมันจะมี2อวัยวะก็คือลำไส้ใหญ่กับทวารหนัก นะฮะ ทีนี้ นะฮะมันทำงานยังไงนะครับ ครั้งก่อนในระบบย่อยอาหารเนี่ยนะครับ มันจะสิ้นสุดการย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กถูกไหมฮะ นะเมื่อลำไส้เล็กเนี่ยนะครับย่อยอาหารเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับกากอาหารเนี่ยนะครับ ก็ จะส่งต่อมายัง ลำไส้ใหญ่ นะฮะส่งต่อมายังลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่เนี่ยนะครับออกจากกากอาหารแล้วก็ส่งกลับเข้าสู่ร่างกายนะฮะมันก็เลยทำให้กากอาหารแข็งตัวพอกากอาหารแข็งตัวปุ๊บลำไส้ใหญ่นะครับก็จะขับเมือกออกมาเพื่อหล่อลื่นนะครับให้กากอาหารเนี่ยนะครับส่วนที่แข็งเนี่ยนะครับได้เคลื่อนตัวนะครับได้เคลื่อนตัวเคลื่อนที่ผ่านไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่นะฮะ ผ่านไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่นะครับนักเรียนดูที่ปลายลำไส้ใหญ่นะฮะ เมื่อมันมาอยู่ที่ ปลายนะฮะของลำไส้ใหญ่ นะครับ ซึ่งปลายของลำไส้ใหญ่นี้เนี่ยนะครับมันเป็นส่วนที่มีความไวต่อการสะสมอุจจาระนะฮะเมื่อไหร่ที่มีอุจจาระเข้ามาอยู่เต็มนะครับส่วนปลายของลำไส้ใหญ่นั้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรารู้สึก ปวดอุจจาระนะฮะ ปวดอุจจาระเมื่อเรารู้สึกปวดอุจจาระปุ๊บ นะครับทวารหนักก็จะเปิดนะฮะทวารหนักก็จะเปิดเพื่อให้อุจจาระนั้นเนี่ย ได้ออกมานะฮะและนี่คือการ ทำงานของ ระบบขับถ่ายอุจจาระนะฮะ ตัวนั้นอีกครั้งนะครับ ลำไส้เล็กนะครับเป็นส่วนที่ ย่อยอาหารหลังสุดสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กนะฮะ เมื่อลำไส้เล็กเนี่ยย่อยอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะส่งกากอาหารส่วนที่ ย่อยเนี่ยผ่านมายังลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ รับกากอาหารปุ๊บนะครับลำไส้ใหญ่ก็จะทำหน้าที่ ดูดซึมน้ำแล้วก็เกลือแร่นะครับออกจากกากอาหารแล้วก็ส่งกลับต่อไปสู่ร่างกาย นะครับเมื่อดูดน้ำแล้วก็เกลือแร่หมดแล้วเนี่ยนะครับกากอาหารมันก็จะแข็งตัวนะฮะลำไส้ใหญ่ก็จะทำการขับเมือกออกมาหล่อลื่นนะฮะให้กากนะครับส่วนที่แข็งเนี่ยได้เคลื่อนตัวผ่านไปสู่ปลายของลำไส้ใหญ่นะฮะซึ่งปลายของลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมี ความไวต่อการสะสมของอุจจาระเพราะเมื่อไหร่ถ้าอุจจาระเข้าไปหรือว่าเข้าไปอยู่ส่วนปลายของลำไส้ใหญ่เต็มแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกปวดอุจจาระนะฮะและเมื่อเรารู้สึกปวดอุจจาระปุ๊บนะฮะทวารหนักเนี่ยมันก็จะเปิดนะฮะเปิดเพื่อให้เราเนี่ยได้ ระบายอุจจาระนั้นออกมานะฮะแล้วก็นี่คือ กระบวนการทำงานของระบบขับถ่าย อุจจาระ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นวิธีการดูแลรักษานะครับ อวัยวะในระบบขับถ่ายนะฮะเริ่มจากข้อที่1เลยนะครับเราต้องรับประทานอาหารนะครับให้ครบทั้ง5หมู่นะฮะ แล้วก็รับประทานแต่พอดีนะครับห้ามน้อยเกินหรือว่าห้ามมากจนเกินไปนะฮะ แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับต่อไปข้อ2รับประทานอาหารที่สะอาดแล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆนะฮะไม่รับประทานอาหารที่ดิบบ้างสุกบ้าง นะครับ ต่อไป3ไม่รับประทานอาหารพร่ำเพรื่อจุกจิกนะครับแล้วก็ต้องทานอาหารเนี่ยให้ตรงต่อเวลา นะฮะต่อไป4นะครับอย่ารีบรับประทานอาหารในขณะที่เรากำลังเหนื่อยเช่น เราไปออกกำลังกายหรือว่าเราเล่นกีฬามานะครับให้นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยรับประทานอาหารไม่งั้นเนี่ย นะครับมันจะอาจจะทำให้เราเนี่ยกินเข้าไปแล้วจุกได้นะฮะต่อไป5ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสจัดจนเกินไป นะครับแล้วก็6สุดท้ายคือเราต้องขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาแล้วก็สม่ำเสมอ นะฮะและนี่คือ นะครับการดูแลรักษาอวัยวะในระบบขับถ่ายครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนเข้าใจไหมครับ นะเรื่องระบบขับถ่ายอุจจาระนะก็ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจ นะครับฟังนิดนึงนะครับให้นักเรียนเนี่ยนะครับอ่านทบทวนนะครับเนื้อหาในเรื่องระบบขับถ่ายอุจจาระด้วยนะครับนะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ เข้าใจ มากยิ่งขึ้น นะฮะ ส่วน ในคาบนี้นะครับครูไทยก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ